ครับ นี่นะครับ5-1 6-1แล้วครับของทีมบาแบนนครนนท์ นะครับ ก็เรียนอีกครั้งนะครับเพราะว่าที่อาจจะบรรยายเน้นที่ทีมบาแบนนครนนท์นะครับเพราะว่า ชุดนี้น่าจะ คือมีความพร้อมมากกว่าทีมขอนแก่นสตาร์นะครับถ้ามองไป ข้อมูลก็อาจจะ เน้นไปทางทีมบาแบนนครนนท์นะครับ อย่างคร่าวๆของ ขอนแก่นสตาร์ก็เป็นโรงทีมของโรงเรียนสตรี ขออภัยครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับ เป็น โค้ชโดนัทนะครับ มาคุมทีม โค้ชใหญ่ไม่ได้มานะครับเพราะว่า เขาจะไม่เจอกันก็ไม่กล้าบอกเหตุผลเหมือนกันไม่ได้ถามเหมือนกันนะครับแต่ว่า โค้ชโดนัทก็คุมเด็กมาตลอดนะครับ ว่าไปแล้วก็ถ้าโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองเนี่ย ภารกิจของโค้ชโทนี่ก็ น่าจะ มีพอสมควรนะครับทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็คุมชุดใหญ่อย่างทีมขอนแก่นสตาร์ใน ซีพีวอลเลย์บอลไทยลีก 2020 นะครับแล้วก็ได้รองชนะเลิศมาครองนะครับสำหรับทีมขอนแก่นสตาร์ มาดูกันต่อครับ ถ้าให้ผมเดาๆผมก็ว่านี่6คนที่เราเห็นของทีมบาแบนนครนนท์นี้ก็น่าจะเป็น6คนแรกที่จะ แข่งขันในรายการนี้ครับ ถ้าผ่านเกมนี้ไปนะครับ ถ้าทีมบาแบนนครนนท์ผ่านนี้ไปก็จะเข้า รอชิงชนะเลิศนะครับพบกับ ทีมชนะระหว่าง เจเนอราลี่ สุพรีมชลบุรีกับทีม อาร์เอสยู วีซี โอ้โหแบมแบม แบมแบมโชว์ความคล่องตัวเห็นแล้วครับ ช่วงนี้แบมแบมกับน้องไนท์คู่นี้ ก็ไป เล่นให้กับ เข้าแคมป์ทีมชาตินะครับให้แคมป์ทีมชาติ มาครับพอแดนหน้านี่ก็ เป็นตาน้อยครับที่ชกรบุญเลิศ ก็มาขึ้นแดนหน้าแทน แบมแบมนะครับ ก็น่าจะเป็นนี่แหละครับไม่ใช่ตัว รองครับนี่แหละผมว่านี่แหละคือ6ตัวหลักของทีมที่บะแบนนครนนท์ ไปที่10-2แล้วครับ คู่นี้อาจจะจบเร็วเราก็ ยังไงจบเสร็จแล้วแล้วก็พักแล้วก็ ช่วงก่อนการแข่งขันสัก30นาทีนะครับเราจะมาชมในคู่ต่อไป เจเนอราลี่สุพรีมชลบุรีจะพบกับ อาร์เอสยู วีซี ในเวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นนะครับคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ วัน ไม่มีโค้ชเอ็มกับโค้ชด้วนะครับที่ประแบนนครนนท์เพราะต้องไปอบรมนะครับ ติดการอบรม ทางผบ.ทบ.ทางผบ.ทบ.ของโค้ชเอ็ม โค้ชมุ้ยครับแจ้งมานะครับว่าติดอบรมผบ.ทบ.ผู้บัญชาการที่บ้านนะครับ ตำแหน่งนี้ใหญ่นะครับดู12-3นะครับ พักหน่อยครับเพราะว่าตัวเปลี่ยน ไม่มีเลยนะครับ7คนพอดีนะครับสำหรับขอนแก่นสตาร์ พักปุ๊บเราก็ต้องมาขอบคุณผู้สนับสนุน ให้รายการ อยุธยาวอลเลย์บอล อินวิเทชั่น 2020 เกิดได้นะครับคุณวิรัตแข็งขันนะครับ ท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณสุวรรณรบ ภูวบัณฑิตศิลป์นะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและแม่งานใหญ่ของงานนี้ในการจัดการแข่งขันนะครับตั้งแต่คุณเนานะครับ จ่าสิบเอกสำเนากองทองประธานฝ่ายจัดการแข่งขัน นะครับ ก็ทำให้รายการนี้ ชาวพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดข้างเคียงได้ชมกันรวมถึง แฟนวอลเลย์บอลที่ อยู่ไม่ได้มาสนามนะครับก็ได้ชมไลฟ์สดทางเพจนี้แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ช่อง เชง Channel วอลเลย์บอลนะครับ แอดมินนันแอดมินทินนะครับมา ไลฟ์สดทุกคู่เลยคนนี้ แม่คนนี้ใจรักจริงๆมาจากขอนแก่นเลยนะครับมาเลย เราจริงจริงๆผมไม่รู้เลยว่าเขาจะมาไลฟ์สด แม่ผมเลยต้องไปประกาศกันว่าต้องมาช่วยไลฟ์สดนี่เรามารู้มาเจอกันที่สนามนะครับเพิ่งรู้จักกัน ส่วนของผมนั้นก็ คุ้นเคยกับคุณเนานะครับก็ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็พอเห็นไม่มีไลฟ์สดก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวมาช่วยไลฟ์ตามที่ เราพอจะทำได้นะครับโดยที่เราบอกให้เข้าใจกันนิดนึง ข้อ ครับคุยกันไปเรื่อยๆบ้างนะครับเพราะว่า คู่นี้ บางทีบางคนยังไม่เข้าใจเห็นชื่อขอนแก่นสตาร์มานึกว่าจะเป็น ทีมชุดที่ได้รองแชมป์ในลีกแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่า มีเหตุจำเป็นที่ทาง ทีมทางคนที่รับอย่างโค้ชโทนี่จะส่งชุดใหญ่อะไรมาไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ที่มีอยู่แล้วก็ส่ง2ทีมด้วยส่งเยาวชนด้วยก็ นี่นะครับก็ต้องแบ่งกันไป มาแล้วครับ ซ้ายสั่งได้นะครับสินีนาถโพเจริญ ผมไม่ได้ตั้งนะผมเห็นแป๊บๆก็เหมือนกับแฟนวอลเลย์บอลตั้งฉายาให้เล่นซ้ายสั่งได้สินีนาถ โอ้โห3 เมตรเลยครับมาถึง บล็อกไม่ได้ เป็นศิษย์ มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการนะครับ เด็กซ้ายตอนสมัยมัธยมนี่เด่นเลยนะครับ เล่นให้สวนสมุทร โรงเรียนเก่าของ ยายนาพี่นาเลยนะครับวันนาบัวแก้วนะครับ สวนกุหลาบสมุทรปราการ แต้มคะแนนครับอ๋อ แจ้งคะแนนอ๋อครับ เดี๋ยวก่อนเขายืนบังอะไรจับยืน15-6แล้วครับ แต่จริงๆก็มีนู่นนะครับตรง scoreboard น้องลายน้องเขายืนลึกเข้าไปตรงนู้นเลยนะ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวจะช่วยขาน16-6แล้วมั้งโอ้บล็อกได้อีก17-6แล้วนะครับตอนนี้ แต้มห่าง17-6ครับ แต่ตอนนี้ก็ มีมุมดีเห็นสกอร์ด้วยก็โอเคนะครับ ก็ ค่อนข้างห่างก็เราก็ดูเขาต้องเน้นดูที่แบบแวนนครนนท์นะครับ คือ อ้าวแย่ ตีไปติดแล้วแต่เท้ายังเล่นได้นะครับ เพราะว่าที่ ดูแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาในเกมนี้ครับ นัดนี้ อย่างน้อยก็ต้องเล่นให้ความคุ้นเคยกับทีมด้วยนะครับเพราะว่ามีการ ปรับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ น้องไนท์ครับจบบอลอย่างน้องไนท์เนี่ยก็ต้องมา ขยับขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้วนะครับในรายการนี้เพราะว่า อย่างพี่แต้วที่ช่วง ไทยลีก final นี่ก็ เป็นตัวหลักของทีมแล้วก็ไม่สมบูรณ์ดีนะครับพูดถึงไม่ใช่ เจ็บก็ไม่ได้มางานนี้ก็ เนี่ยนะครับต้องให้ลงสนาม ให้ซ้อมกับทีมรับทีมรุกซ้อมกับมือเช็ดซ้อมกับ บอล รับ ให้ได้นะครับ หนีไปไกลตาม10คะแนนเลยครับ8-10นะครับสำหรับ ทีมขอนแก่นสตาร์ ลูกนี้ ตบก็ยังดุดันอยู่นะครับ ย้ำอีกทีนะครับคู่ต่อไปเป็น คู่ที่ต้องน่าติดตามอีกทีหนึ่งเพราะว่าเจเนอรี่สุพรีมชลบุรีอีเทคนี่ ก็มากัน ชุดใหญ่นะครับ ไม่ถึง 100% แต่ ชุดใหญ่ชุดไทยแลนด์ลีกเนี่ยเมื่อกี้เห็น2คนแล้วนะครับ ชื่อของไทยแลนด์ลีกแต่เขาน่าจะมีมากกว่านั้นนะครับ ขอบคุณนะคุณแม่ของน้องสปายมาชมด้วยเมื่อกี้ก็เจอน้องสปายกันยังคุยยังบอกว่าคุณแม่มาทักทาย นะครับ ได้พี่แต้วพาคุณแม่ไปเที่ยวค่ะอ๋อแหมนี่บอกรายละเอียดแล้วครับสำหรับแอดมินด้า พี่แต้วพาคุณแม่ไปเที่ยวดีครับลูกกตัญญู คือ สามสาวดาวบิวฟิล์มเหรอ สามสาวดาว อ๋อดูครับ20-9แล้วครับนี่ปัญหา จะว่า คือถึงจะเป็นต่อเยอะแต่ว่าจะปล่อย นักตบสำรองหรือว่าจะเฉลี่ยให้ลงสนามทุกคนก็อย่างนั้นว่าเป็นนัดแรกนะครับว่า ต้องเตรียมสำหรับ นัดต่อไปที่เป็นนัดที่สำคัญนัดชิงชนะเลิศนี่ครับก็ต้องดูว่า นักกีฬาเพื่อให้เข้ากับทีมเวิร์ก นะครับก็ต้องส่งเนี่ยแหละครับ ที่อย่างที่บอกว่า เห็น6คนแรกเนี่ย ก็คือนี่แหละครับที่จะลงแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าผ่านเข้าชิงชนะเลิศ ก็ต้องเล่นให้ได้มากที่สุดเล่นให้ได้เห็นข้อดีข้อเสียของการเล่นนะครับแล้วค่อยปรับมา แล้วยิ่งโค้ชใหญ่2คนไม่ได้มาด้วยนี่ก็ ต้องเป็นหน้าที่ของโค้ชโตที่จะทำกับโค้ชโตก็ดูแลทีมมาตลอด เช่นกันนะครับ ดูแลทั้งทีมดูแลทั้งพี่ติ๊กด้วยนะครับพี่ติ๊กหมายเลข1ของทีม นี่ครับซ้ายสั่งได้มาแล้วน้องนิ่มลงมาแล้วนะครับหมายเลข2นี่เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่ง นะครับลงทีมแล้วก็พอลงด้านหลังก็เอาแบมแบมมา นัดนี้ แบมแบมรับบท ลิเบโร่คนเดียวเลยนะครับ ต้องดูพรุ่งนี้ว่าโค้ชโตจะ ให้ ติ๊กเป็นมือตัวเอาตอนนี้เป็นอีก2นะครับ ต้องให้อย่าง น้องมิ้นนะครับ มือเซตของทีมได้ลงบ้างนะครับ อีกคนก็เป็นเลือดเก่าแล้วสุภวรรณนะครับบุญเลิศศักดิ์บุญศักดิ์เลิศก็ เป็น รุ่นพี่ ของแบมแบมของ น้องมิ้นนะครับ ลั่นเลยครับ อ้าวยังได้แล้วครับ ทีแก้ไป โอ้ได้แต้มง่ายๆครับตอนนี้ นุ่มละมุนครับอ๋อน้องนุ่มละมุนนุ่มละมุนลงแล้วนะครับนุ่มละมุน ดาบีม โอเคครับผม ก็ อ่านคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างนะครับพวกนี้ดูอย่าซีเรียสนะครับไปเรื่อยๆเพื่อความหรรษา อันนี้ แต่ว่า ต้องบอกว่าคู่ผู้ชายสี่ทีมนี่สนุกอย่างพรุ่งนี้เนี่ยผมเรียกว่า ต้องไลฟ์สดกันตั้งแต่คู่แรกแล้วล่ะครับเพราะว่า อาจจะคู่สองคู่แรกถ้าเป็นชิงที่สามหญิง แต่ดูวิธีครับเพราะยังไงเราก็มาตั้งแต่คู่แรกแล้วก็อาจจะไลฟ์สดตั้งแต่คู่แรกไปเลย แต่จะบอกว่า3คู่หลังตั้งแต่ชิงที่3ชายเลยนะครับ ชิงที่3ชายต่อด้วยชิงชนะเลิศชายแล้วปิดท้ายที่ชิงชนะเลิศหญิงนี่3คู่หลังนี่น่าชมกันทั้ง3คู่ นะครับ ตอนนี้นี่ปลายเซตที่2แล้วนะครับ โอ้โหน้องพิน ใช้ได้ลูกนี้นี่จังหวะ พอดีพอดีกันนะครับกับตาน้อย นะครับ ปริชาตินะครับปริชาติเสร็จ เหมือนเดิมนะครับต้องขออนุญาตพูดชื่อเล่นกันเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ชื่อจริงอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ปริชาติอินทรสิทธิ์ เป็นนักวอลเลย์บอลสายทางของครูถานะครับถาปนาทวินการนะครับ กับครูมาลินีทวินการโอ้โหลูกนี้ตก แต้มยังห่างกัน10 แต้มนะครับ สายมาพร้อมๆกับน้องเฟิร์สนะครับคู่กันมาครับ น้องเฟิร์สน้องมิ้นนะครับมา แบมแบมเนี่ยครับแบมแบมก็มากับน้องไนท์คู่กันมาครับจากผู้ช่วยบีมินิวอลเลย์บอล บอลโค้งหลังกล้าให้แล้วตอนนี้ น้องมิ้นนี่ก็ เข้า ซ้อมกับทีมชาติอยู่นะครับเป็นดาวรุ่งที่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับกำลังสนับสนุนนะครับมีโครงการที่ เรียกนักกีฬาดาวรุ่ง แล้วก็นักกีฬาที่ทำผลงานได้ดีนะครับในไทยแลนด์ลีกแล้วก็เข้าไปเก็บตัวฝึกซ้อม เราก็จะได้เห็นนักตบหน้า ใหม่ๆเข้ามาและบางคนก็อาจจะเป็นหน้า เก่าที่ว่า อาจจะทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ เรียกเข้ามา ตอนนี้ก็ยังผสมผสานก็ พี่บีมยังออกอ๋อน้องไนท์ลงไป น้องไนท์ลง กับ เหมือนเดิมนะครับน้องไนท์ก็ เป็น6คนแรกจากเซตแรกเลยนะครับ พรุ่งนี้แหละครับคงได้เห็นฟอร์มเต็มๆของทีมบอแบนนครนนท์เอาเป็น set point แล้วครับ ตามอยู่ 15-24 นะครับปิดได้ไหมโอ้ ว่าเป็นกติกาแก้ผิดครับดาวไม่มีปัญหาครับชนะไป สกอร์ 25-15 เท่ากับเซตแรกนะครับ ครับ คุณขุนทองก็เขาว่าอย่างที่บอกไว้ครับเพราะว่า ขอนแก่นสตาร์นี่มาแบบนี้ครับ นักกีฬาไม่ใช่ไม่พอคือมา2ทีมเลยทั้งเยาวชนทั้งสโมสรหญิง ก็ต้องแบ่งกันให้ไปบ้าง แต่ เห็นนี้ก็ต้องทางทีมบอลแบนก็ต้องเล่นเต็มที่นะครับคือต้องเล่น ไปเล่นยอแยะยอแยะก็ไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีแมตช์สำคัญนี่ ก็ต้องเล่นกันตามเกมตามที่ซ้อมมาด้วยนะครับ เราก็